กราบสวัสดีนะครับเป็นทีมส่งน้อยนะครับ นี่ก็เดินทางมาถึงหน้างาน คาราบาวแล้วนะจ๊ะ เหมือนฝนจะตกหรือเปล่า อ๋อ ถึงแล้วครับ ถึงหน้างานอย่างปลอดภัยครับ ช่วงนี้ก็ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อุ้ย อะไร มอไซค์ย้อนสอนมา มี แทนที่จะชิดข้างนะมอไซค์ ย้อนสอนมาแล้วขี่กลางถนนอีก อันตรายนะครับผม <coughs> เป็นไงบ้างเนาะ หน้างานเฮา เอ้า อุ้ย แดงแดง แดงเห็นรถละ แอบถ่าย แสดงว่าฝนตกอยู่นะครับ เมื่อวานนี่แหละโอ้เมื่อวาน นี่มันแห้งแล้วนะ ถนนก็เริ่มจะพังแล้วนะครับ มอไซค์ผมจอดอยู่นู่นแหละ <laughs> ไอ้แดงวิ่งมาแล้วอดิดดิดดิดอดิดดิดดิดอดิดดิดดิด แดง เอาแดง เอ็งนี่วิ่ง ตัดรถเลยนะ วิ่งนำหน้าเลย มันจะ คิดถึงแรงคิดถึงแรง ครับรถอยู่จอดอยู่นี่แหละ จอดอยู่นี่หลายวันเลยครับ นี่เอี่ยมไหมครับเอี่ยมไหม ล้างจนเอี่ยมอ่ะ รถบดจะจอดใกล้ๆกันหมดเลยนะครับ <laughs> เยโอด ไปดูข้างหลังก่อนครับ สภาพเป็นยังไงไม่รู้ จะเละหรือเปล่า โอ้ ตรงนี้เขาเก็บโล่งมาแล้ว เตรียมจะรื้อแล้วนะฮะ รื้อก็โล่งแล้ว
เบิกเน็ตสุกมาไง
<laughs> เด็ก
เราเบอร์สิ
รัด
เราเบอร์ที่เดือนอะไร
อย่าไปเล่นกับเรานะ <laughs> น็อกไปหลายคนแล้ว ใช่ อุปกรณ์ทำกับข้าวครับ ดูก่อนรสดี ชูรส น้ำมันเกือบหมด เกงนี้อยู่นี่แหละ ขาดแล้วนะเกงนี้
จับเมื่อเช้านี่
เนี่ยนะ
เอ้ยปลาไหลก็ไม่มีเลยไปซื้อปลาไหลที่บ้าน
แกไปซื้อมาหรือเปล่า
ไปจับเมื่อเช้าเนี่ย
ปลาไหลหอมนะ
วะ
ตื่นไปตี 4จับแถวนี้แหละ
ปลาไหลเดี๋ยวนี้เขาหาเงินง่ายนะบางคนนี่
ไหนครับ
หาเงินง่ายนะสะอาดสะอาดหอมหอม
มีแต่อ้อย
แต่ชูไม่ได้แต่ชู
<laughs> มานอนร้อนอีกแล้วนะนี่อยู่เนี่ย
เดี๋ยวไปหากาแฟกินหน่อยยายไม่เปิดอีก
ร้อนแน่นอนเย็นนี้
ไปสงกรานต์มา
วันนี้ช่างยูน่าจะมาแล้วมั้ง ไปหากินข้าวกินอะไรครับ น่าจะไม่มีอะไรหรอกครับงานก็ไม่มีหรอก เดี๋ยวก็ขับมอเตอร์ไซค์มาเช็ครถ หัวหน้ายังไม่มาสักคนเลย แดงไม่ตามมา นอนเล่น อยู่ ตรงที่เดิมดีกว่าครับ นี่มันร้อนนะอากาศเริ่มร้อนแล้ว แดงนำหน้าไปแล้ว ยามรอถ่ายรูปอะ คิดว่าผมจะออกมั้ง ผมไม่ได้ออกนะครับ ตอนนี้ก็เดินสายไฟแล้วนะ สุดยอดเลย เจ้าเวฟก็จอดอยู่นี่นะ ยังไม่ได้ซื้อน้ำมันมาเติมเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อากาศร้อนจัดเลย ยิ่งฟิล์มใสๆอย่างนี้ด้วยครับ ที่เดิมเวลาเก่า ที่เก่าเวลาเดิม นี่ จอดนอนตรงนี้เนี่ย พักผ่อน